อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ หากผู้ปกครองท่านใดที่ เข้าระบบออนไลน์เพื่อรับสมัครนักเรียนใหม่ของโรงเรียนดารุลศาสตร์นะครับ ถ้าจะตรวจสอบว่าข้อมูลที่ ผู้ปกครองสมัครเข้าไปนั้นสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็สามารถ เปิดหน้าหน้าหน้ารับสมัครตรงนี้ แล้วก็ให้กดไปที่เมนูปริ้นใบสมัครครับ แล้วก็รอสักครู่ ระบบทำการดึง หน้าค้นหารายชื่อผู้สมัคร แล้วก็ให้ ให้ผู้ปกครองใส่รหัส สิบสาม หลัก ของนักเรียนที่สมัครเข้าไปเมื่อกี้ ผมก็จะใส่ เลขประจำตัว สิบสาม หลักตรงนี้ ระบบก็จะทำการรัน ถ้าถ้าข้อมูลไม่มีตรงนี้ ระบบก็จะแสดงว่าไม่พบข้อมูลนี้แสดงว่าการรับสมัครของผู้ปกครองที่ทำมานั้น ระบบข้อมูลยังไม่เข้าในระบบให้ทำการ ป้อนข้อมูลใหม่อีกครั้งก็ได้ครับ สมัครผ่าน ระบบจะเป็นยังไงครับ ถ้าระบบผ่านเนี่ย ระบบก็จะแสดงข้อมูลนี้แสดงว่าผู้ปกครองทำการสมัคร ในระบบของโรงเรียนสำเร็จถูกต้อง อข้อมูลเข้าในระบบเรียบร้อยแล้ว ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์